ผู้ชนะมีแค่คนเดียวเท่านั้นฉันรักเธอนะคู่ฝาแฝดของฉันสองวันก่อนหน้านี้ ขอซื้อทั้งหมดนี้แหละค่ะ ห้าเหรียญเนี่ยนะ ไม่ได้หรอก ไปหาเงินมาเพิ่มไป อยากจะได้เงินเหรอครับสาวๆงั้นมาเล่นเกมกันไหมล่ะ
Huh?
ค่ะได้เลยค่ะพวกเธอจะต้องทำให้ซองจดหมายของฉันพลิกกลับด้าน
Hmm.
ของเกลือยๆค่ะ เราชนะ เอาเงินมาเลย ทีนี้เราก็ซื้อของทั้งหมดที่เราต้องการได้แล้วโอเค มา มาเล่นกันอีกครั้ง ค่ะหมูมากเลยค่ะ ขอซื้อของพวกนี้ด้วยค่ะ มาอีกครั้ง ไม่ต้องมองยังได้เลยค่ะจ่ายหนูมาเลยค่ะพี่ ครั้งนี้ฉันจะต้องชนะแน่นอนว้าวเหลือเชื่อเลยอะ ฉันชนะอีกแล้วแหละเดี๋ยวพี่ไหนล่ะคะเงินถ้าเกิดว่าพวกเธอชอบเงินกันมากขนาดนี้ก็ไปเล่นสควิดเกมสิ ว้ายเรามีของใหม่เยอะแยะเลย เราจะไปเล่นเกมที่ว่านั่นค่ะ หน่อยอย่าเด็กบ้าช้อปปิ้งสองคนนั้นโง่กันจังฉันก็จะเล่นเกมด้วยเหมือนกัน ว้าวจะจะเป็นยังไงกันนะ เราก็แค่จะต้องอยู่ด้วยกันนะโอเคไหมนายเห็นเมื่อกี้นี่ไหม เราก็แค่จะต้องอยู่ด้วยกัน โอ้ยนี่มันผ้าใยสังเคราะห์นี่นาแถมสีเขียวก็ไม่เหมาะกับฉันเอาซะเลย งั้นก็เริ่มเกมเลยดีกว่า ไม่ไม่ไม่หน้ากากทำผมของฉันเสียทรงหมดเลยฉันหล่อเหลาโดยไม่ต้องใส่หน้ากากนี้ด้วยซ้ำ กรุณามองกล้อง ย่อตัวลงค่ะเอายิ้มค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ กรุณามองกล้องค่ะนี่คุณเป็นคนแคระหรือยังไงคะเอายิ้มค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะกรุณามองกล้องค่ะเอายิ้มค่ะขอบคุณนะคะ กรุณามองกล้องค่ะหยุดก่อนหยุดเราก็ถ่ายรูปของคุณไปแล้วนี่คะอ่ะอ่ะฉันคิดอะไรดีๆออกละ ยินดีต้อนรับนะคะคุณซานตาคลอส พวกคุณคุณจะต้องข้ามสะพานแก้วนี้ไปให้ได้ เอาหยิบหมายเลขไปได้เลยครับ
Uh-huh.
ฉันอยากจะเป็นคนแรก ฝันไปเถอะ ฉันจะต้องเป็นคนแรก ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะ หมายเลขสี่น่ะเป็นเลขที่ดีสุดๆแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวเลขกันเลยนะคะ แค่เลขเดียวเองเหรอคะ แต่ว่าเรามีกันสองคนนะคะพี่ขาหลีกทางไปไหนเซ่ฉันจะต้องชนะแน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ครั้งนี้ครับผม หืมคู่ฝาแฝดต่อไปเป็นตาของพวกเธอแล้วนะ เธอคิดอะไรออกบ้างไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะขึ้นขี่หลังเธอนะ ต่อไปเป็นตาเธอ โถ่ยไอเดียนี้ไม่ผ่าน เราพร้อมแล้ว มาลุยกันเลย ว้าว เยี่ยมมาก เธอผ่านไปได้แล้ว เย้ สำเร็จ รับเชือกไปนะ แมรี่ เอาอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะดึงเธอขึ้นมาเอง เย้ เราทำสำเร็จแล้ว เราข้ามสะพานที่อันตรายสุดๆมาได้แล้ว พวกคุณจะข้ามสะพานด้วยวิธีไหนกันล่ะคะ ถ้าหากว่าคุณเล่นเกมกับฝาแฝดของคุณ บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เร็วเข้าสิ สะพานมันไม่รอเราหรอกนะ เธอพร้อมหรือยัง เออฮะ พร้อมแล้ว มาอัดคลิป TikTok ใน Squid Game กันเลยดีกว่า เอ๊รู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไปเลยแฮะ อ๋อ เราจะต้องมีคนมาเพิ่ม พี่ขามาเต้นกับพวกเรานะคะ พร้อมไหมคะ งั้นก็จะเริ่มแล้วนะคะ ลูกแมวพวกนี้ตลกจังอะโอ้ฉันเลยชอบ TikTok สุดๆ เอาเดียว นั่นเต้นบ้าบออะไรกันอยู่น่ะ นี่มันละเมิดกฎชัดๆ พวกเธอใช่ไหมที่ถ่ายคลิป TikTok อันนี้ เปล่าครับ สองคนนั้นต่างหากเรา ไม่ใช่พวกเรานะครับ พวกเขาต่างหากครับเปล่านะครับ พวกเขา พวกเขาครับ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ใครเป็นคนต้นคิดชุดยูนิฟอร์มนี้ขึ้นมากันเนี่ย ต่อไปนี้ห้ามถ่ายคลิป TikTok อีกเด็ดขาดเข้าใจบอ พร้อมหรือยัง ไฟเขียว ไฟแดง อะไรกันเนี่ย เหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วใครคือคนที่ขยับกันล่ะ เออ ฉันเห็นภาพซ้อนเหรอ เกิดข้อผิดพลาดระบบ overload เย้ เราชนะตุ๊กตาได้แล้ว ทุกคนจ๋า ตุ๊กตาพังแล้วค่ะ เป็นไงเอามานี่เลยนะ ไม่ให้ ทำไมฉันจะต้องเป็นที่สองอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะ อ่าอะฉันคิดอะไรดีๆออกละ ไปเลยไปเลย เอาชุดยูนิฟอร์มมาแล้วก็เรียกเพนกันเลยดีกว่า ประชุมเจ้าหน้าที่ ทุกคนจะต้องมา พวกคุณคุณมีภารกิจอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือทำให้ทุกคนอยู่ในแถว อยู่ในแถวอยู่ในแถวภารกิจดังๆอะไรกันเนี่ยนี่ไม่เข้ารบฉันเลยนะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะสำคัญมากๆอ้าวเดี๋ยวถุงมือของพวกเธอหายไปไหนกันหมด นี่ตัวปลอมนี่นะแล้วพวกคุมตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยปะโถ ขอโทษทีครับหัวหน้าโอ้ยฉันเบื่อยายฝาแฝดสองคนนี้จริงๆอะพวกนายนี่ก็งี่เง่ากันจริงๆเลย ดูสิฉันทำสำเร็จแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากแค่นี่เธอกินเข้าไปหมดเลยเหรอเอาเอาเอาของฉันไปให้พวกเขาดูนะฉันทำเสร็จแล้วค่ะเหมือนกันไปได้หรือยังคะขอบคุณนะคะ ระวังตัวเอาให้ดีๆเถอะ ผมผมเลียเสร็จแล้วครับผมผมก็เหมือนกันครับโอเคงั้นก็ไปได้ ดึงสิดึงดึงแรงขึ้นอีกนิดนึง เรากำลังจะแพ้แล้วนะจำได้ไหมว่าเราเคยแย่งของเล่นกันยังไงในตอนที่เป็นเด็กๆน่ะของฉันไม่ของฉันต่างหากเล่า เราก็แค่จะต้องทำแบบนั้นเป๊ะๆดึงให้สุดแรง ง่ายกว่าตอนแย่งของเล่นกันอีกเนาะว่าไหมโอ้ยออกไปให้พ้น ให้ฉันเหรอคะอุ๊ยสวยจังฉันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะ ฉันจะต้องทำให้เขาสนใจฉันให้ได้ นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ห้ามแอลสาวตอนที่ทำงานห้ามให้ดอกไม้แล้วก็ห้ามออกเดทกันด้วยครับหัวหน้ากระผมกำลังจะไปแล้วครับยายแคร์เขาทำทุกอย่างพังพินาศหมดเลยเนี่ย โหลดเลยว่าอยากจะอยู่ต่อหรือว่าอยากจะยกเลิก เลิก เลิก
ฮะ
โถเอ้ยขี้ขลาดตาขาวกันเสียจริงอยู่ฉันก็จะอยู่คะแนนเท่ากันเลยอ่าฉันรู้ละ เราจะต้องมีอีกหนึ่งคะแนนเสียงเฮ้ยขี้ขลาดตาขาวกันจริงๆอยู่ต่อสิคะจะได้รับรางวัลใหญ่ๆไงอุ๊ยผลออกมาแล้วค่ะอยู่ต่อค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอโหวตไปแล้วนี่นาฉันฉันเปล่านะคะจะต้องเป็นฝาแฝดของฉันแน่ๆเลยค่ะหมายเลขของเราก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยนะคะ ในที่สุดก็มีวันหยุดกับเขาสักที อ่าได้พักผ่อนหย่อนใจแล้ว เราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ ไปผู้คุมมา หยุดนะหยุดพื้นมันเปียกโย อุ๊ยอีขอโทษทีค่ะ วันนี้ฉันจะต้องทำสปาผิวอ่ารู้สึกดีจังอะ นั่นไงโทรศัพท์ของเราวิ่งเลยวิ่ง เดี๋ยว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 นี่มันไม่ใช่โทรศัพท์ของเรานี่ว้ายดูนี่สินี่คือหัวหน้ากับครอบครัวของเขานี่ <laughs> ตลกจังอะ เอ๊ะเสียงเอะอะมาจากไหนกันละเนี่ย นี่พวกเธอกล้าดีกันยังไงนี่มันของใช้ส่วนตัวของฉันนะ แต่ว่า ห้ามบอกใครเด็ดขาดเด้อฉันจะเอาโทรศัพท์คืนให้กับพวกเธอโอเคไหม <laughs> ฝาแฝดบอกฉันหมดทุกๆอย่างแล้ว ผู้เล่นทุกๆคนครับสิ่งที่พวกคุณจะต้องทำในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวหัวเราะเยาะอะไรกันนะฮะมีอะไรน่าขำนักหนาเนี่ย นี่ก็เกมสุดท้ายแล้วนะครับผู้เล่นคนเดียวเท่านั้นที่จะรอดชีวิตจากที่นี่อ๋อฝาแฝดของฉันจะจ๋าเราจะอยู่ด้วยกันเสมอนะไม่มีอะไรจะมาพรากเราจากกันได้หรอกอ้าวแล้วรางวัลล่ะครับคิดดูดีๆนะครับไม่ค่ะไม่เราคือรางวัลของกันและกันค่ะอ๋องั้นเหรองั้นก็กลับบ้านไปเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พวกคุณสิครับผู้คุมโอเคงั้นพวกเธอก็กลับบ้านไปด้วยเหมือนกันเลยถ้าพี่น้องต่างก็รักกันและเข้ากันได้ดีสุดๆนั่นก็เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่ารางวัลไหนๆทั้งนั้นแล้ว